อ๋อร้องร้อง อ๋อ โอ้ เหรอ อ๋อ
เออเออวันนี้เป็นวันอะไรทำไมเขาถึงแบบว่าเขาบอกว่าแบบเป็นวันดีของคน
น้องเขาทักกันหรือเขาขู่กัน
เขาคุยกัน
มุ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มี่อะขี้กลัว ยุ้ยเขาไม่ค่อยกลัว โอ้ยดูดูดึงยากกินเนาะโอ
อืม้ อืม
อืม
เจ้ พี่น้องไอยพี่อ้อม ทำไมพี่ทำไมลูกพี่วางงวงอย่างนั้นน่ะ ดูดิ
อืม
อืม
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
จะไปกินที่ไหนคะเนี่ยเดินมานี้หรือว่าอยู่แถวๆนี้แหละก็เดี๋ยวเข้า
จนถึง11 โมง
อ๋อ นี่ต่อถามพ่อนี่ เจ๊ถ้าเจ๊พูดงี้เจ๊ด่าหนูตรงๆเลยก็ได้
ลายหน้าเขาจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ด่าหนูมาเลย
ใช่ใช่
นะต่างกันนิดเดียว
อันนี้เขาจะเหมือนแต่งหน้าเยอะหน่อยเห็นปะตรงเออ
อืมคิ้วจะเยอะนี่ไม่ค่อยมีคิ้ว
เออ เหมือนดาราพบปะ FC อ่ะตอนเนี้ย คือทุกคนมาอยู่ริมตลิ่ง พบปะ FC